หลังจากที่ผมไปดูท่าแร่มาเนี่ยผมรู้สึกว่าเหมือนมันเอาองค์ประกอบหลายอย่างจากธี่หยดมาเนาะเอามาปรับใช้ในหนังเอาจริงมันก็พุ่มกับคนเดียวกันนะเนาะ แต่เขาจะเปลี่ยนธีมมาแนวพิธีไล่ผีมันได้ feel แบบธี่หยดผสมกับ Conjuring อย่างนั้นเลยนะเว้ยแต่ที่มันเจ๋งก็คือว่าเหมือนหนังเนี่ยเขาเอาสองวัฒนธรรมที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเนี่ยเอามา match กันนะครับผมซึ่งมัน work นะมันก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับซึ่งวัฒนธรรมหนึ่งก็เป็นวัฒนธรรมเกี่ยวกับคาทอลิกมันก็จะให้อารมณ์เหมือนกับ หนัง Conjuring หรือจะเป็น The Exorcist อย่างที่ผมว่าไว้ กับอีกวัฒนธรรมหนึ่งเป็นวัฒนธรรมพื้นบ้านแบบภาคอีสานดั้งเดิมอย่างพิธีเหยานะครับซึ่งมันจะเป็นพิธีแบบเก่าแก่นะแต่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับซึ่งเด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่เคยเห็นแต่เหมือนทางผู้กำกับเนี่ยอาจจะไปศึกษามาว่าไอ้พิธีเหยาเนี่ยมันทำกันยังไงซึ่งเขาเก็บรายละเอียดได้แบบดีดีมากๆเลยนะครับตัวหนังเนี่ย มันก็เล่าเรื่องค่อนข้างเร็วนะเร็วเหมือนกันถึงแม้ว่าตัวหนังอาจจะใช้สูตรสำเร็จแบบธี่หยดนะแต่ผมรู้สึกว่ายังไม่สุดเท่าธี่หยดเนาะซึ่งธี่หยดอ่ะมันจะมีความบ้าคลั่งแล้วก็มีความ entertain กว่ามากเลยนะครับผมพูดถึงตัวละครนะครับอย่างเจมส์จิรายุนะครับที่เป็นบาทหลวงเปาโลซึ่ง มันก็มามาดแบบเท่แต่คนที่เด่นจริงๆอ่ะก็คือแม่เมืองโสภาเนาะ ที่เป็นหมอเหยา อันนั้นอ่ะโอ้โห เด่นเด่นแล้วก็เป็นตัวขโมยซีนอย่างมากเลยนะครับผมบทของแม่เมืองโสภาเนี่ยโหเล่นยากอยู่นะต้องพูดภาษาอีสานบ้างภาษาภูไทยต้องมีการฟ้อนรำทำพิธีเหยา ซึ่งโหเขาต้องทำการบ้านมาอย่างหนักแน่ๆนะครับผม แล้วพอทั้งสองมาเจอกัน เคมีทั้งคู่แม่งเข้ากันได้เฉยเลยนะเว้ยถามว่าตัวผีของท่าแร่มันน่ากลัวไหม สำหรับการ makeup นะครับแล้วก็ CG ก็แอบน่ากลัวนะ แต่วิธี jump scare หรืออะไรอย่างนี้ก็ค่อนข้างเฉยๆนะครับผมแต่ถ้าใครเป็นโรคกลัวผีก็อาจจะกลัวเรื่องนี้ก็ได้นะครับผม ถ้าใครที่ชอบดูแนวแบบคนไล่ผีคนปราบผีแบบ Conjuring หรือเป็นแฟนตัวยงของหนังแนวธี่หยดเนี่ยไปดูกันเยอะๆนะครับสำหรับท่าแร่นะครับผม